มื้อนี้สิมารีวิวบรรยากาศป่าเห็ดเมืองนอกให้ชมค่ะพี่น้อง นี่คือคลิปต่อจากเมื่อวานเนาะค่ะ ที่พวกป้ายุได้เดินป่าหาเห็ดกัน ก็คือแบบที่ว่าเดินทัวร์ป่านำน่ะค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศป่า เพราะว่าการเดินป่านี่มันจะได้บรรยากาศแบบอากาศเย็นแบบสดชื่น ให้ร่างกายเฮานี่ หรือปอดเฮานี่ จั่งใดล่ะค่ะพี่น้อง แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเฮาได้สูดบรรยากาศธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์เข้าไปเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ยืดเส้นยืดสายกันก่อนสิลุยป่าค่ะพี่น้อง ค่ะ อากาศหนาวหนาวค่ะเนาะ พากันไปเก็บเห็ดนะจ๊ะพี่น้อง นี่แบบหมอกคลุมป่านะคะพี่น้อง แล้วก็ป่านี่ก็เงียบ บ่ค่อยมีคนเนาะค่ะ พวกป้ายุก็เห็นคนหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นมาเดินป่าก็พากันสิตื่นๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมอกคลุมทางคลุมป่าไปหมดเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณจะ 10 โมงเช้าหรือ 11 โมงเช้านี่ล่ะจ้ะเนาะ ก็ออกเดินทางไปกันก็ประมาณ 3 โมงเช้ากว่านี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ ก็กว่าสิเดินเข้าป่าไปเนาะจ้ะ เพราะว่าจอดรถไว้ถนน แล้วเฮาก็เดินตามเส้นทางในป่าเข้าไปเนาะจ้ะ ป่าแถวนี้ก็จะเป็นป่าสงวนทั้งนั้นเลยนะจ้ะ แล้วเฮาก็จะเดินหาเห็ดตามขอนไม้ที่ตายแล้ว เห็นบ่คะพี่น้อง ล้มระเนระนาด บางต้นก็ต้นไม้ตายยืนเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นต้นบุกเนาะค่ะ บุกค่ะ ภาษาเยอรมัน ภาษาไทยเฮาก็จะเรียกว่าต้นบีสเนาะค่ะ คือเห็ดนางรมนางฟ้าเขาจะชอบออกตามต้นไม้แบบนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าป่าสงวนนี่มันก็จะมีป่าหลายหลากหลายสายพันธุ์ต้นไม้แหละค่ะเนาะ เฮาก็จะเลือกเข้าไปป่าที่มีต้นบีสนี่เนาะค่ะเนาะ เดินมาเจอเห็ด จักแม่นเห็ดอีหยังค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกแล้วคล้ายๆ เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดดอกน้อยๆ สีน้ำตาลแหมค่ะพี่น้อง ป้ายุก็เลยถอนขึ้นมาดูว่าแม่นเห็ดอีหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าเบิ่งใต้ดอกเขาแล้วบ่แม่นดอกจ้ะพี่น้องนะ ใต้ดอกก็จะเป็นสีขาวๆ เนาะจ้ะ ขาวๆ ไข่ๆ นะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่เบิ่งทางดอกเขานี่จะเหมือนกันเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดก็เป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมื้อนี้ก็อยู่ที่ติดลบอยู่ที่ 3 องศาค่ะพี่น้อง ดูบรรยากาศป่าค่ะพี่น้องเอ้ย มันป่าก็จะเงียบเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอากาศจั่งซี้บ่ค่อยมีคนมาเดินดอกจ้ะ ถ้าอากาศดีนี่คนมาเดินเล่นเยอะเลยมากเลยค่ะ ป่าแถวนี้เนาะจ้ะ ป่าแถวนี้ก็จะออกทั้งเห็ดหูหนู เห็ดนางรมนางฟ้า หรือเห็ดหน้าร้อนก็จะออกเห็ดผึ้งหวาน เห็ดก่อ เห็ดไข่เนาะจ้ะ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะเนาะ แถวนี้นะจ้ะ แต่ว่าเห็ดฤดูร้อนนี่ก็ต้องรออีกประมาณ 3-4 เดือนพุ้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ หรือเห็ดผึ้งหวานก็พุ้นล่ะ ช่วงเดือนตุลา พฤศจิกา หรือเดือนกันยาประมาณนี้เนาะจ้ะ เห็นผ้าคลุมเขียวๆ นั่นค่ะพี่น้อง ก็คือจะเป็นนั่งร้านนายพรานเนาะจ้ะ นายพรานก็จะมีทุกป่าล่ะค่ะพี่น้อง นั่งร้านนายพราน เพราะว่าป่าแถวนี้จะเป็นป่าธรรมชาติเนาะจ้ะ เขาเจ้าจะเป็นป่าอนุรักษ์นะคะพี่น้อง มันก็จะมีสัตว์ป่าเนาะจ้ะ สัตว์ธรรมชาติเนาะจ้ะ พวกกวาง พวกหมูป่า กระต่าย จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เห็นเยอะเลยค่ะพี่น้อง ไปบางป่านี่ โอ้ย แล่นนำก้นหลายหลายกันเนาะจ้ะ ลูกน้อยนะจ้ะพี่น้อง แต่เห็นลางเทื่อก็ตื่นอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ถ้าเห็นหมูป่าตัวใหญ่ๆ จั่งซี้ก็ตื่นอยู่ ก็เคยเห็นหมูป่าแบบมีเขี้ยวเด้อค่ะพี่น้อง เขี้ยวแบบยาวๆ แหมค่ะพี่น้อง <laughs> เคยไปเก็บเห็ดกับลุงจอดเจอเนาะจ้ะ นี่บรรยากาศป่าเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็ดเฮาก็เห็นอยู่ แต่ว่าเห็นเห็ดนางรมส่วนมากก็เฒ่า เขาจะเฒ่าแล้วก็แห้งไปแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็เห็ดต่างๆ ที่เห็ดกินบ่ได้นะคะพี่น้อง ป่าเมืองนอกเนาะจ้ะ ก็ป่าช่วงฤดูหนาวนี่ก็จะเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศป่าก็โล่งๆ เดินก็สบายสบายทะลุไปหมดเนาะจ้ะ บรรยากาศป่าหน้าร้อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ เขียวชอุ่มร่มรื่นนะจ้ะ แล้วก็ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ป่าไม้ก็จะใบไม้เหลืองอร่ามเหลืองทองนะคะพี่น้อง มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง คืออยู่เมืองนอกนี่จะมีสี่ฤดูเนาะจ้ะ
จ้ะเนาะ อยู่เมืองนอกเวลาออกจากบ้านอากาศหนาวเย็นเนี่ยต้องใส่เสื้อหลายๆ ชั้น แล้วก็ถุงเท้าหนาๆ กางเกงหนาๆ <laughs> กางเกงก็หลายชั้นจั่งซี้นะจ้ะ พอเฮาเดินไปเดินไปจั่งซี้ ร่างกายเฮาก็สิอุ่น อุ่นเนี่ย บางเทื่อเฮาเดินไกลๆ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เหงื่อออกพุ้นเด้จ้ะ ต้นไม้เห็นบ่พี่น้อง ต้นไม้เยอะเลยจ้ะพุ้น ฟืนหลายหลายเนาะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่เหลือแล้วเนาะจ้ะ คนก็คือสิเข้ามาเอาไม้ไปเผาถ่านเนาะจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่เฮาเข้ามาเอาบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นป่าสงวนเนาะจ้ะ นี่จะเห็นเห็ดอันนี้ นี่เห็ดอันนี้ ออกหลายหลายจ้ะ นี่เห็ดที่เฮาบ่กินเนาะจ้ะ เห็ดที่กินบ่ได้นะ เยอะเลย อันนี้ก็ครับ อันนี้น้องคนไทยพู้น เพิ่นชวนกันออกมาเดินเนาะจ้ะเนาะ มาเดินมันก็ม่วนนี่ค่ะพี่น้อง มาเดินมาทัวร์ป่า อู้ น้องใจเฒ่าแล้ว เบิ่ง เฒ่าแล้ว เห็นบ่นะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เฒ่าไปแล้วจ้ะ เห็นบ่ นี่เห็ดนางรมนะจ๊ะ เฒ่าไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้เห็ดเขาสิบ่ออกมาใหม่เนาะจ้ะ เพราะว่าอากาศหนาวติดลบนะจ๊ะ เห็ดเขาก็จะบ่
เฒ่าจนเปื่อย
เออ ป่านี่เป็นตามีเนาะ เฮาเดินไปนี่ เดินไป ขอให้ป่านี่ เออ จ้ะ จ้ะ ต้นไม้เยอะเลยเนาะ เห็นบ่คะพี่น้อง <laughs> เนี่ย มีแต่เห็ดจังซี่แหละจ้ะ ป่าก็โล่งแล้วก็มองทะลุไปเลย มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาเดินเที่ยวป่าเห็ดเมืองนอกนำกัน พ้ออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย แต่เสียดาย ป๊าด เบิ่งแต่ขาบวบๆ เขาเฒ่าหมดแล้ว เห็ดออกแต่โดนแล้วนะจ๊ะ
คือขาใหญ่แท้ล่ะ
ป๊าด เบิ่งพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่ พุ้นน่ะ เบิ่งแต่ขาเขาเนี่ย ป๊าด โอ้ย มาสาพี่น้องเอ้ย เห็ดเฒ่าหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังดีเจอเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้แล้วว่าเขาออกอยู่ไส ที่นี่เฮากะออนซอนเนาะ เฮาฮู้แล้วว่าป่าใดนะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็ค่อยมาจอบเรื่อยๆ จังซี่เนาะจ้ะ โอ้ ฮูเดียวพี่น้อง ฮูเดียวก็เอา แต่ว่าดอกใหญ่อยู่นะจ๊ะ ถ้าดอกน้อยก็บ่เก็บดอก น้ำเป็นน้ำแข็ง ป๊าด น้ำเป็นน้ำแข็ง เป็นตาเย็นคักเนาะค่ะพี่น้อง เย็น
เวลาเดินเข้าป่ามาเก็บเห็ดเนาะจ้ะ ก็จะเห็นบ่อน้ำจังซี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่กลางป่าเนาะจ้ะ บางป่านี่ก็จะเห็นสามสี่บ่อต่อๆ กันใกล้ๆ กันเนาะจ้ะ นี่เป็นบ่อแบบนี้นะคะพี่น้อง เมื่อก่อนป้ายุก็สงสัย เอ้า จะเป็นหลุมระเบิดเมื่อสมัยสงครามหรือจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เดินมาพ้ออีกบ่อหนึ่งเนาะจ้ะ บ่อนี่ก็อยู่ใกล้ๆ กัน บ่อใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ป้ายุเคยสอบถามลุงจอดเนาะจ้ะ บ่อกลางป่านี่ก็คือว่ามันเป็นบ่ออีหยัง คือสงสัยเนาะจ้ะเนาะ ลุงจอดก็ได้อธิบายให้ฟังว่าที่เป็นบ่อแบบนี้เนาะจ้ะ มันก็เป็นบ่อที่เขาเจ้ามางัดเอาหินไปสร้างบ้านหรือสร้างถนนเนาะจ้ะเนาะ หินเป็นก้อนไหมคะพี่น้อง คนสมัยก่อนเนาะจ้ะ สมัยเมื่อหลายร้อยปีคืนหลังนะคะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าจะมาเซาะเอาหินเนาะจ้ะ ใส่มือเซาะเด้ค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็จะมาเซาะเอาหิน แล้วก็ใส่แบบพวกม้าหรือหยังจั่งซี้ประมาณนี้เนาะจ้ะ ขนออกจากป่าแล้วจ้ะ แล้วก็จะเอาไปปลูกบ้านสร้างถนนจั่งซี้นะคะพี่น้อง ถ้าเฮาไปเที่ยวตามเมืองชนบทเนาะจ้ะ หรือเมืองใหญ่ๆ เนาะจ้ะ ตามถนนเนาะจ้ะเนาะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่ซุมื้อนี้เนาะจ้ะ
มื้อนี้เดินมาเจอตั้งแต่เห็ดที่เฒ่าแล้ว แล้วก็เบิ่ง ฮอยเขาออกเยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฒ่าไปหมดแล้วจ้ะ เออ เขาแห้งแล้ว ร่วงแล้ว เข้าไปเบิ่งว่าแม่นเห็ดเด้ค่ะพี่น้อง นี่เดินนำทางตาก็อันลอกแลกเด้ค่ะ ลอกแลกเบิ่งเห็ด โอ้ย ฝั่งนี้อีก ฝั่งทางนี้อีก
เต็มขอนเลยนะ เต็มขอน
ว้าย แม่นจ้ะ แม่น
อุ้ย อยู่ดอกอ่อนๆ ก็มี
ป๊าด งามแท้
ตัวนี้อ่อนๆ น่ะเต็มเลยนะ นี่ดอกน้อยๆ นะ มีเขาบ่เอา
อุ้ย ฝั่ง
ข้างพุ่นอีก ป๊าด เอากระถังกระตา โอ้ย เดี๋ยวนะคุณ โอ้ย งัดของงัดก่อน
นี่อ่อนๆ เลย
โอ้ย ปัญหาขอนน้อยๆ มานำกันนะ เต็มไปหมดเลย
ดอกน้อยๆ
ดีแท้
โอ้ ดอกเล็กๆ อยู่ข้างล่าง
แต่ว่าดอกเล็กๆ ก็หลายอยู่เนาะ เออ อุ๊ย ตัวนี้ก็เฒ่าเลย เฒ่าแล้วก็เอา
น่ะ ใส่ได้บ่ ใส่ได้บ่ ใส่ได้ เอาใส่เลย เออ ยัดใส่กันเลย
ให้อยู่มันเป็นน้ำแข็งจับยัดได้ง่าย
เนาะ โอ้ แถวนี้พี่บ่เคยมาเด้ บ่ได้เข้ามาเก็บเห็ดนะ
ดีแล้วล่ะที่ อยู่ตาดีเนาะ มองหน่อยๆ ก็นี่ก็เห็น
พูนถุงแล้วค่ะพี่น้อง พูนถุงเลยพุ้นน่ะ ว่าสิเดินไปขึ้นรถแล้วแม่จ้า แต่ว่ามันพ้ออีกพี่น้อง นี่ดอกเล็กๆ นี่ก็ เห็นปะ ต้องรอให้เขาพุ้นละ เขาโตพุ้นละจ้า เขาบ่ตายเด้ค่ะพี่น้องนี่
มาอีกเนาะ
จ้ะ
อีกประมาณสัก 2 อาทิตย์นั่นแหละค่ะเนาะนะ เย็นๆ
นี่ ดอกเล็กๆ จังซี่นี่เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งละลายเขาก็บ่ตายเด้จ้ะ แต่ว่าถ้าดอกเฒ่าแล้วนั่น คือเวลาน้ำแข็งละลายเขาก็สิเน่านะจ้ะ แต่ว่าดอกเล็กๆ นี่เขาก็สิโตขึ้นมาอยู่
เป็นจังได๋คะพี่น้อง พาพี่น้องเอฟซีมาทัวร์ป่าเห็ดมื้อนี้เนาะจ้า ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศป่าเห็ดค่ะพี่น้อง ก็หมอกคลุมป่าเนาะจ้า ก็ดูสวยงามไปอีกแบบเนาะจ้า เอามาฝากพี่น้องเอฟซี สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอร์จเนี่ยเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกๆ คอมเมนต์ เจอกันคลิปหน้าจ้า